ตัดตอนชีวิตนี่คือตัวอย่างของคนที่รู้จักตัดตอนชีวิตตอนไหนมันแย่เราไม่พอใจเราตัดมันทิ้งตอนไหนมันดีตอนไหนมันเป็นที่พอใจจะเก็บมันไว้ก็ได้เลือกเอาบทไหนตอนไหนไม่ดีตัดทิ้งบทไหนตอนไหนน่าภูมิใจเก็บไว้ให้ความสุขเราต้องฉลาดกับชีวิตของเราเราต้องฉลาดในการใช้ชีวิตความรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตคืออุดมวิชาคือวิชาเด็ดสูงที่สุดในโลกมหาวิทยาลัยทั้งโลกไม่ได้สอนวิชาเหล่านี้สอนแต่วิชาทำมาหากินแต่ไม่ค่อยสอนวิชาชีวิตพระพุทธองค์ทรงสอนวิชาชีวิตสอนว่าทุกข์เกิดขึ้นทำอย่างไรกิเลสเกิดขึ้นทำอย่างไรอยากมีความสุขทำอย่างไรความโกรธความเกลียดชังเกิดขึ้นทำอย่างไรนี่คือวิชาชีวิตเป็นอุดมวิชาแปลว่าวิชาอันประเสริฐที่สุดโลกไม่ได้สอนวิชานี้โลกสอนให้หาเงินโลกสอนให้หากินโลกสอนให้เอาเปรียบโลกสอนให้ทำธุรกิจแต่โลกไม่บอกเราว่าอกหักทำอย่างไรโลกไม่บอกว่าเราโกรธขึ้นมาทำอย่างไรโลกไม่บอกว่าเราเจ็บช้ำน้ำใจขึ้นมาทำอย่างไรโลกไม่บอกว่าเรารู้สึกผิดทำอย่างไรบางครั้งเราไปหาหมอก็จัดยาให้เรากินเป็นชุดๆกินจนตับพังความทุกข์มันฝังอยู่ในใจไม่มีหมอคนไหนมาผ่าตัดหัวใจของเราเพื่อแก้ทุกข์มีแต่จัดยารักษาระบบประสาทของเรารักษาสมองของเราปรับเคมีในสมองของเราแต่ไม่เคยปรับจิตปรับใจของเราเลยนั่นคือเหตุผลที่คนจำนวนมากยังคงถูกคุมขังอยู่ในคุกของความเจ็บปวดยังคงถูกคุมขังอยู่ในคุกของความรู้สึกผิดฉะนั้นถ้าเราตระหนักรู้ว่าเราเริ่มต้นใหม่ได้ทุกขณะจิตเราเกิดและตายทุกขณะจิตก็ไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องไปเสียดายคนเก่าเพราะมันเจ็บไปแล้วทุกๆขณะจิตวันไหนมันก็จบไปแล้วพลาดวันไหนมันก็จบไปแล้วในวันนั้นอย่าให้อดีตมากรีดปัจจุบันแบ่งชีวิตออกเป็นช่วงๆอย่างนี้แล้วเลือกเก็บช่วงที่งดงามไว้ช่วงไหนไม่ดีไม่งามปล่อยไปเราก็จะเป็นไทยจากอดีตขอให้เราเกิดใหม่ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปใครเคยเจ็บช้ำน้ำใจกับตนเองเคยหม่นหมองครองเศร้ากับความผิดพลาดในอดีต ให้มันจบ